ร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งปรากฏว่ามีการปฏิเสธ
เออ เออร้านเขาไม่ยอมเขาไม่เขาไม่เอาแล้วเขาไม่รับคนละครึ่งแล้วใช่ไหม
ในการสแกน มากขึ้นเรื่อยๆอันนี้จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ยังไงทำไมเขาถึงไม่รับก่อนอาจารย์คะ
เออเพราะ เขาคงฟังมาว่า ถ้าเกิดว่าเขามีรายได้จากการขายสินค้าและบริการเยอะ จากเดิมที่ไม่เคยเสียภาษีอาจจะต้องเสียภาษีหรือเดิมเคยเสียภาษีน้อยเพราะยอดขายน้อยพอยอดขายมากขึ้นมันก็ต้องเสียภาษีมากขึ้น
ค่ะ
ก็ร้านค้าบางคนเขาอาจจะไม่อยากเข้าเกณฑ์นี้เขาก็ไม่ยอมไปก็จบไป
อืม ค่ะ
แต่ต้องเข้าใจนะว่าที่พูดเนี่ย เป็นฝั่งของคนซื้อหรือตัวร้านค้า
ค่ะ
ตัวร้านค้าเขาเนี่ยเขาต้องชั่งน้ำหนักเอานะ ว่าถ้าเกิดเขาไม่ขายอย่างนี้ คนอื่นขายเขาขายไม่ได้นะ
ค่ะ
เขาก็ต้องนั่งชั่งใจเพราะอันนี้มันเป็นการอำนวยความสะดวก
อืม
นะและจริงๆนะมันไม่ได้มันไม่ได้มากหรอก นะบางทีที่บ่นๆกันเนี่ยต้องบอกเลยบอกว่ามันไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าร้านไหนล่ะ คุณเสียภาษี คุณไม่เคยเสียภาษีแม้แต่บาทเดียวเนี่ย
ค่ะ
ของใหม่ที่เขามาเก็บคุณเนี่ยหรือเขาเรียกเก็บหรือเขาแจ้งมาประเมินภาษีเนี่ยมันเท่าไหร่
อืม
พูดกันเฉย